สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีเวลาว่างหนึ่งวันนะครับ ไม่รู้จะไปไหน ไปเขาหน่อนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปขึ้นเขาหน่อนะทุกคน วันนี้เราจะไปให้อาหารลิงนะครับ ไปเดินเที่ยวเดินชมบริเวณข้างล่างทุกคนขึ้นไม่ไหว แต่ถ้าใครเคยตามคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยขึ้นพิชิตเขาหน่อมาแล้ว คือรอบนั้นแม่ชวนขึ้นไปนะครับ บนยอดเขาหน่อก็รอบนั้นไปได้ แต่รอบนี้เราไม่ได้ขึ้นทุกคนรัดนะครับ แม่รัดเข้าเซเว่นเนี่ยขาดไม่ได้เลยกาแฟเซเว่นเนี่ยคือต้องแวะกินตลอด มาแล้วทุกคนมาแล้วแม่
กาแฟ
กาแฟซาลาเปา
ซาลาเปา
ขนมปัง
ของแม่นี่
ซาลาเปาไปทุกคนก็อย่าออกเดินทางกันนะครับ ไปเจอกันที่เขานอกถึงแล้ว เขานอก
เรามาหาน้องลิงกันอีกเลย
น่าขึ้นเขานะแม่เพราะเห็นเขาอะ
ใช่คิดถึงเขาก็ไปหาเขาอยากขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะเห็นธงเลย
โอ้แต่มันแรงอะแม่เรามาตอนนั้นมันแบบเนาะ
ใช่ ใช่
สดใส
สดใส
ตอนนี้มันหน้าร้อนจะเข้าหน้าร้อนแล้ว
อันนี้มัน หน้าร้อนแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงให้อาหารน้องลิงกันนะครับ จะถึงละโหแต่แบบแห้งแล้งมากเลยนะแม่ตอนนี้เรามา
โอ้น้ำไม่มีเลยหยดน้ำ
ปกติเรามาเรามาช่วงที่แบบหน้าฝนหน้าอะไรเงี้ยสดใสเลย
ใช่
ตอนนี้แบบเขาแห้งเลย
ภูเขา
แล้วมันก็
เห็นหินหมดพูนภูเขา
ลิงเข้าไปอยู่ในถ้ำกันแล้วมั้ง
ใช่ร้อนหนีไปหมดแล้วเรามาให้อาหารนี่จะลงมากันไหมเนี่ย
ใช่เงียบเลย
เงียบ
ไปเราไปให้อาหารลิงกันนะครับ
จ้าเอ๋จำกันได้ป่ะ
อืม
แล้วยายล่ะ
ยายก็อยู่
ยายก็อยู่โอเค <laughs> น้องน้องคน
เราเคยมารอบหนึ่งแล้วที่เนี่ยไล่กันนะ
น้อง ถามน้องว่าจำได้ไหมที่เรายิงปืนเล่นน้ำกันเมื่อตอนตอนเมษา
จำได้ปะจำได้
ได้ไปช่วยยายขายของวันนี้ลิงชอบกินอะไรคะ
เอาถั่วอะ
กล้วยถั่ว
ถั่วข้าวโพดเอาถั่วถั่วถุงผ้า
อืมก็ใหญ่ร้อยค่ะ
เอาห้าสิบหนึ่ง
ตอนนี้ลิงหลบน่าจะหลบอยู่ในเขาหมดเลยนะครับ
เออ
อากาศร้อนไอ้นู่นข้างบน
แล้วแล้วแล้วเรายื่นให้ได้ไหมกัดไหม
ขย่มรอแล้ว
ค่ะยื่นเลย
ขย่มรอแล้ว
แล้วไงยื่นไงยื่นทีละเม็ดเหรอเยอะๆเหรอโอ้เฮ้ยน่ารักอะหยิบที่มือเลย
แต่เขาจะดึงถุงเอาค่ะ
ระวังเขาดึงถุงดูด้วยนะหนูเป็นคนให้
มารอกันเต็มเลย มาอีกถุงหนึ่งทุกคน
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้
แม่เดินตามเข้ามาจ้ะ
เฮ้ยน่ารัก น่ารักอะเฮ้ยระวังระวังลูกโอ้ยแย่ง <laughs> เฮ้ยน่ารักน่ารักโอ้ยเยอะแยะเลย
อ่ะ
น้องน่ารักอ่ะเยอะแยะเลย
มากันเต็มเลย
เออใช่แม่นึกว่าไปอยู่บนเขาแล้วไม่ลงนะน่ะอากาศร้อนอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยแม่บ้างนะมันยายดูด้วย อย่าไปดึงนะน้องไล่ ฝั่งนู้นนะลูกขึ้นมาฝั่งนี้ แม่แล้ว เขาชอบเขาหิว
นี่ให้ข้าวโพดต่อเยอะมาก
อ่ะลูกอ่ะ อ๋อชอบข้าวโพดกันเหรอลูกอ๋อชอบข้าวโพดโอเค
ย่าชอบ เอาอีกตะกร้าไหมคะเอาอีกให้
อุ้ย
น่าชอบ
อืม
ใหญ่ได้เดี๋ยว
แม่นี่ข้างบนนี่รออยู่นู่น
ไหน อ่ะหนึ่งสองสาม
อึ๊บอ่ะอีกรอบหนึ่งดิ
เอานะนะ
อ่ะให้ได้ไหมหนึ่งสอง
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม
ตึ๊บเลย
เดียวก็ได้เนอะทำลิงนะเนาะจริงๆ
แม่เนี่ยให้บนนี้ นี่ แม่นี่ไปให้น้องบนนี้เนี่ย
ได้
ขย่มรอแล้ว
เขายมรอเลยเหรอครับ อันหนึ่งสองสาม
จึ๊บ
เก่งจังเลย
อีกอันนึงอะ
อ่ะหนึ่งสองสามเอา
เอา ตัวน้อยเยอะเลยอะแม่
เนี่ยตัวน้อยเนี่ยที่เขาจะได้สิบบาท
ตัวเล็กๆเยอะเลยแต่ก่อนมามีแต่ตัวใหญ่นะครับตอนนี้โห ลูกๆออกมาเต็มเลย
จะไม่ใส่
ตัวใหญ่เขาไม่เอาออก
อ๋อตัวเล็กชอบกินอันนี้เหรอ
ตัวเล็กชอบกินอันนี้เหรอยาย
กินทันเขาแบบว่าตัวใหญ่เนี่ยเขาแย่งไง
อ๋อทัน
มา แม่นี่มาตรงนี้นี่
แม่ไปไม่ได้กลัวเหยียบห่างเขา
ไม่ได้เดินมาเลย
กลัวเหยียบห่างเขา
เอา
เอ้า
มาตัวน้อยตัวน้อยลุกมา น่ารักอ่ะ
น่ารักลูกเยอะเลยอะต่อมาเที่ยวนี้ ตัวเล็กเต็มเลย
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your face stuck in the mirror, and I keep finding your hair. Got a pink box in my closet with the fall pictures we took. Oh, and I keep finding dog ears that you left in my books. Miss your hate, can I just crash
ไปเลยหาอะไร
หาใหญ่เลย
over? Guess you crashed in like a tsunami.
หาเห็บหามัด
Woke up next to you so hungover, sunlight painted stripes on your body.
วันนี้มาเลี้ยงลิง ลงมาเยอะเลย
ใช่ ยายบอกว่า ร้อนก็ขึ้นเขาร้อนยายเขาบอกว่าอยู่บนเขาก็ร้อนเลยลงมาข้างล่างดีกว่ามาหาของกินดีกว่าอิ่มด้วย
ใช่แต่ตอนนี้คนมาเที่ยวกันเยอะ
อิ่มด้วยร้อนด้วย
เอาอาหารมาให้
โอ๊ย
แม่แล้วลิงมันรู้ได้ไงว่าแบบตัวไหนลูกตัวไหนลูกมัน
เออใช่ลิงมันเหมือนลิงหมดนะมันจะรู้ได้ไง
ฮะ เยอะ เออเยอะเลย
หรือแม่ว่าเขาเรียกอะไร
ความผูกพันไง
ใช่
รู้สายใยความผูกพัน
แล้วก็กลิ่นกลิ่นของลูก
ไม่รู้อ่ะ นี่ถ้าเป็นเรานะ ไม่รู้เลยเนี่ยตัวไหนเป็นญาติเราอ่ะ
ใช่
เยอะ
ดูน้อง <laughs> ดูแล
มาลงเลยนะครับวันนี้
Just another one of your nights. You can have an arm and a leg,
วันนี้มีทัวร์มาลงน้องลิงได้กินมาอีกแล้วยังไม่ยอม ยังไม่ยอมกลับบ้าน
เอาลูกเกาะไปด้วยเลย
น่ารักดีอ่ะ
ตัวเล็กเยอะเลยอ่ะ ญาติดีเนาะค่อยๆค่อยๆรับจึ๊บลานเลี้ยง
แต่อย่าเราจะต้องเอามาจอดที่จอดรถตรงนี้
นี้ที่จอดรถในนี้อ๋อ
ป้าแม่อย่าเราไปขึ้นเขาแต่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเขาหน่อนะ
อันนี้เขาต่ำๆ
เราจะไปไหว้พระไงเราเดินไปทางนี้ดีกว่า
ขึ้นต่ำ ได้แล้วอันนี้
ลัดไปนี่เลยไป
เราก็มองว่าใช่ใช่ลุงนันไหมสวัสดีค่ะ
ไปหาลุงนัน ลุงนันสวัสดีครับ
เราก็ว่าใช่ลุงนันไหมเป็นไงบ้างกิจการอันนี้ดีไหมขึ้นเขาเยอะมีคนไปเยอะไหมตอนนี้
ก็ ก็มีกลางวันอย่างนี้มันจะร้อนไปหน่อยเก้าเก้าเก้าอย่าเก้าอย่าเล่นกับเขาลูกเก้าไม่เล่นไม่เล่น
กัดไหมคะคุณลุงนันคุณลุงนัน คุณคุณคุณลุงนัน
ไม่ทำไม่ทำไม่
ไม่ทำแต่เขาเล่นเหรอ
แต่เล่น
โอ้มาเล่น
นี่ตัวนี้ชอบถอดรองเท้าเขาเนี่ย
ใช่นะฮะ
นี่เหรอ
สิบเก้าเนี่ย
ชื่อก้าวอ๋อลุงนันเลี้ยง
ใช่
จริงๆอยากขึ้นอีกนะโหลุงนันพาไปเนาะตอนนั้นน่ะ
ใช่ ลุงนันถ่ายรูปสวย
สนุกเลย
ขึ้นลองขึ้นดูนี่ก็ได้เนี่ย ลูกเล็กเนี่ย
ลุงนันลุงนันชวนขึ้นเขาอีกแล้ว
เจอลุงนันลุงนันจะให้พาขึ้นให้ขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นเขาอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วเรามาเนี่ยได้ลุงนันนี่แหละพาขึ้นนะไม่งั้นนะ
ใช่ ไม่งั้นขึ้นไม่ไหวแล้ว
ไม่ก่อนหน้านี้เราเคยมาเองนี่จะบอกทุกคนเราเคยมาขึ้นเขานอกนะเรามาเอง
อย่าไปพูดอายเขา
ขึ้นไปได้ครึ่งทางทุกคนไม่ไหวกลับบ้านคือเดินไม่ไหว
เฮ้ยทำไมครั้งแรกแม่ขาสั่นปับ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 ขึ้นเลย
การเรารีบเดินไงจะบอกว่าถ้าใครขึ้นเขานอกนะรีบเดินไม่ได้ต้องค่อยๆเดินขึ้น
อ๋อ เออใช่ลุงนันบอกแล้วให้เดินช้าๆขึ้นเขา
ช้าๆใช่ลุงนันลุงนันพาขึ้นเนี่ยใช่เขาแนะนำบอกว่าให้เดินช้าๆขึ้นเรารีบขึ้นไง
เขาแนะนำ นำไปแล้ว
ไป
นำไปไหนอ่ะ
เนี่ยขึ้นไปไหว้พระนี่
อ๋อไปไหว้พระข้างบน
วันนี้เราพามาขึ้นบันไดแค่นี้ก่อนขึ้นเขานอไม่ไหวเราขึ้นไปไหว้พระด้านบนไป
โอ้โหแม่จะไหวเหรอนั้น
มาเลยขึ้นมาเลย
ไหวเนี่ยกี่ขั้นนะอะไร
นี่ไงแม่เขานางพันธุรัตน์นี่ไงนะมีอยู่เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
นางพันธุรัตน์เนี่ย
นะที่ลุงนั้นบอกให้ขึ้นเขาคือไปลูกนี้ใช่ไหม
ก็ข้างบนอันนี้นี่แหละขึ้นมาแค่นี้เหนื่อยแล้วแล้วเนี่ยนะจะไปขึ้นยอดเขาอีกรอบอ่ะ
ลุงนันบอกจะให้ไปเขานางพันธุรัตน์นี่จะขึ้นมาไหว้พระยังจะไม่ไหวแล้วถึงเลยไปเหรอ
ไปเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในกันนะ ครับ
I still check our playlist, put it on low in the car. And your jacket's on the hanger, right where you left it in March. Every night I'm on my phone, like maybe you'll text me again. But all I get are reminders that we're better off as friends, yeah. Got your toothbrush sitting in the bathroom, got your slippers waiting by the bed.
เรามากราบพระเรียบร้อยแล้ว
นะ เรียบร้อย แล้วก็กรง
โอ้ลมเย็น
ว้าวชื่นใจไปให้อาหารลิง
ให้อีกแล้ว เราให้ทุกจุดเลยวันนี้เข้ามาให้ในวัดต่ออีก
เฮ้ยเห็นน้องเด็กแบบเขาเรียกอะไรลูกเยอะ
เมื่อกี้ลิงตัวเมื่อกี้ก็น่ารักนะ
สงสาร
ลุงนันเขาบอกเขาเลี้ยงตัวนี้ไว้
ชื่ออะไรมีชื่อด้วย
ชอบ ชื่อก้าว
เออชอบเขาเขาไม่ได้กัดแม่
ชอบมาถอดรองเท้า <laughs> มาถอดเชือกรองเท้า
ถอดเชือกรองเท้าแม่เฉยเลยเมื่อกี้
ก็จะลงมาได้นะแม่ แล้วเนี่ยนะจะคือชวนขึ้นเขานอกอีกรอบอะ จะไม่ไหวแล้วนะ
น่ารัก เอากลับไปเลี้ยงบ้านไหมล่ะ เอากลับไปเลี้ยงบ้านเลยไหมล่ะเอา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 
โอ้ย สองตัวแล้ว
<laughs> มากันใหญ่แล้ว เอากลับไปเลี้ยงบ้านไหมโอ้โห น้องมาหา ไป ไปไหนน่ะ
ก็อย่าไปหาลุงนันไง
อ๋อโอเคไปไปหาลุงนันก่อนให้อาหารกัน ไปไหนอะที่
ก็นี่ไงเนี่ย <laughs> ขึ้นหลังแล้วนี่ไง
รองเท้า ขึ้นหลังเลยเนี่ย อะไรน่ะ
สองตัว
ลูกลุงนันเหรอ หัวอีคอเลย
เอากี่ถุงดีครับ
ไว้หมาดุหมาดุ
เอาลุงนัน
เอาหวานหวานเลย
โอ้โห
เนี่ยจะมาเยอะหวานหวาน
เอาลูกนะแล้วนะ
หวานไปไกลๆเลยครับ
อ้าวลูกอ่ะ แล้วไม่โดนเขาเหรอเนี่ยหวานเนี่ย
Little thing you left here, ever since you left, you've been living rent free in my head. Keep telling everyone I'm trying to move forward, but it's so easy getting stuck in the past.
แบ่งกัน ลูกแบ่งกัน
Every little thing you left here, sitting where you left it
เอ้ย เยอะมาก ยกสูงๆลูก น้องน่ารัก โอ้กระจาย แหวกหน่อยระวังเหยียบห่างเขาลูก
แม่คารถเครื่องมันไปดึงออกก็มาดีก็มันทิ้งอื่น
กำลังเล่นของเล่นกัน ไปแม่เปิดประตู
เดินเลย
ออกจากจุดจอดรถ บ๊ายบาย วันนี้พี่มาแป๊บเดียว เดี๋ยววันหลังถ้าได้ขึ้นตรงนู้น เดี๋ยวจะชวนขึ้นไปด้วยไปปะ ครับ
ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากขึ้นอีกแต่วันนี้โหเรากิน เลี้ยงทั้งในวัดทั้งหน้าวัดเลยครับวันนี้
สงสารเนาะสปาเขากันเนาะ
แม่นะก็จะเสร็จกว่าจะลง
อย่าเร่งเด้
เนาะ นี่เรามาแวะ ไล่ละเอียด
กินข้าวกัน
ไปเขากินได้ยังไงแม่
ได้แล้ว
เที่ยงครึ่งอะ บรรยากาศ เขียวทุ่งนาเขียวขจี
ค้างคาวออกถ้ำนี้ใช่ป่ะ
ใช่จริงๆเราอยากมาดูค้างคาวด้วยทุกคนตรงนี้น่ะ แต่ต้องมาช่วงเย็น
แม่ว่าเอานี้ดีกว่านะ
นั่ง วิวสวยงาม มานั่งพักเหนื่อยทุกคนโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย วิวดีแล้วแม่สั่งอะไรนะสั่งผัดกะเพราหมูสับคนละจาน
กินข้าวกันมา ง่ายๆรวดเร็วทันใจ
กินง่ายๆมาแล้ว
ว้าวน่ากินมากเลย
น่ากินมาก ขอบคุณครับ น่ากินมากเลยแม่
ข้าวผัดใส่ถาดด้วย
ข้าวผัดกะเพรา มาแล้วทุกคนข้าวน่ากินมาก เราถามพี่เขาแล้วเมื่อกี้บอกว่าจองโต๊ะในเพจหรือว่าโทรมาที่ร้านก็ได้
ใช่
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องจองโต๊ะแล้วเรามาดูค้างคาวนะทุกคนค้างคาวจะออกตรงเนี้ย
บรรยากาศดี
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้
นี่คำนี้เนี่ยเอ๊ะเขานี่อร่อยอะ
นี่นี่ตรงนี้ได้
ใส่แล้ว เคยทำแล้วบอกแข็งอะ
ร้านนี้ไล่ละเอียดนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากอะดูดิ เดี๋ยวเราต้องมาเดี๋ยวต้องมาสักครั้งหนึ่ง ต้องมา ดูค้างคาวออกจากถ้ำแม่ชวนพ่อมากินข้าวเย็นเถอะ บรรยากาศดีมากเลยดูดิเนี่ย
บรรยากาศดีมากเลยอะ เนอะ
เห็นเขา
วิวสวยมาก
Give anything, oh anything, anything, for just a, just a minute more of your time. Just a minute more of your time.
Just a minute more of your time. Just a minute more of your time.
โอ้โหกว่าจะกลับกว่าจะอะไรมันไม่อยากกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย
ฟังอีกไหมเพลง
จะเป็นเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยแม่เขาจะไล่แล้วมันนานเกิน มากินแค่ข้าวผัดกะเพราเดืออยู่ยาวเลย
คุ้มเลย
ก็คลิปนี้นะครับ เต็มอิ่มความสวยงามไปให้อาหารน้องลิงก็ร้อนมากตอนนี้เริ่มร้อนแล้วประมาณกี่โมงเนี่ยบ่ายโมงครึ่งแล้ว
ร้อนนะ
ก็คลิปนี้ยังไงลาไปก่อนแล้วครับ
ไม่มี ใช่
ไว้โอกาสหน้าอย่าถ้าเราได้มาพาพ่อมากินอาหารที่นี่
อ่ะฮะ อยากมาร้านเนี้ยวิวดีงาม
อืมเดี๋ยวต้องมา มาอยู่แล้ว
เดี๋ยวพาพ่อมา
เดี๋ยวต้องมาอืมต้องมาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีก
ใช่
และจะบอกว่าเราเป็นคนนครสวรรค์แท้ๆแม่
ทำไม
เรายังไม่เคยมาดูค้างคาวออกจากถ้ำที่นี่เลย
เออ ในชีวิตเนี้ย
ยังไงต้องมีสักครั้งในชีวิตที่เราจะได้มาที่นี่อีกนะครับ แล้วก็มาดูค้างคาวบินออกจากถ้ำสวยๆ
ใช่
นั่งกินข้าวดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยๆ
บรรยากาศใช่
อย่าพาพ่อมา
ใช่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย